เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ กะเพราหมึกแก้วแน่นอนก็ต้องมีปลาหมึกนะครับ หมึกแก้วนะครับ หั่นซะก่อนนะครับ อันดับแรกหั่น หั่น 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 จากนั้นก็เตรียมพริกครับ กระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะครับ โขลกให้ละเอียดครับ ต่อไปตั้งกระทะนะครับ น้ำมันไฟกลางนะครับ พอเริ่มร้อนแล้วก็ไอ้ที่เราโขลกๆ นะครับ เทลงไปผัดนะครับ ผัดจนหอมเข้าที่นะครับ จากนั้นก็เทปลาหมึกลงไปผัดนะครับ ต่อไปก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ น้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ รสดี ผงปรุงรสใส่ลงไป แล้วแต่ชอบครับ นั้นก็ใส่พริกเผาลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ให้กลิ่นหอมๆ ก็ พอปลาหมึกสุกแล้วนะครับ ก็ใส่ใบกะเพรา เร่งไฟแรงสุดนะครับ ใส่ใบกะเพรา แล้วก็ผัด ผัด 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 แล้วก็ปิดไฟครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟแล้วก็ไปรับประทานได้เลยครับผม